ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของ MU-X หลุดจองนะครับ ก็หลุดจองจากลูกค้าผมเองนะครับ ก็ลูกค้าผมเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปจองในส่วนของตัว Ultimate นะครับ ตัวที่อ่าเป็นตัวท็อปนะครับ ตัว สามจุดศูนย์ ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็คันนี้ก็หลุดจองแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มาอัปเดตให้สำหรับลูกค้าที่รอคันนี้อยู่นะครับ ก็หลุดจองแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว Active ที่ลงล้อแม็กนะครับ แล้วก็ออปชันครบๆนะ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะ แต่ออปชันบอกเลยว่าไม่เริ่มต้นนะครับ อยู่ตรงหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับ เลขไมล์สี่หมื่นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จด ยี่สิบสี่ นะครับ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ หลุดจองแล้วเรียบร้อยนะครับ สีขาวมุกเลยนะครับ ออกเหลื่อมๆทองนิดนึงนะครับ กล้องถอยมีให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัว Active นี่ครับ ล้อแม็กตัว ที อี สามเจ็ด นะครับ เป็นสีดำหยอดแดงนะครับ คันนี้ลูกค้าคนเก่าติดตั้งมาให้ แล้วก็ด้านในนะครับ ได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมบอกแล้วว่าออปชันนี้คือมันไม่เริ่มต้นนะครับ เพราะว่าระบบในส่วนของระบบเบรกนะครับ ตรงด้านหลังเป็นระบบดิสหน้าดิสหลังแล้วเรียบร้อยพี่นะครับ สีสวยเลยนะครับ แล้วก็ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับ หน้าจอทัชสกรีนเนาะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรอบคันนะครับว่าตัวเริ่มต้นนะครับ หรือตัวรองหรือตัวท็อปมันแตกต่างกันยังไงอะไรยังไงนะ แต่ผมว่าคิดว่าคันนี้คุ้ม เพราะว่าเลขไมล์สี่หมื่นเท่านั้น รถปีใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็หล่อด้วยนะ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับ แมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับ ก็ขออนุญาตถ่ายในซองแล้วกันนะครับ พื้นที่อาจจะไม่สวยนะครับ วันนี้ก็เป็นการอัปเดตแล้วกันนะครับ เป็นการอัปเดตว่าคันนี้หลุดจองนะครับ ก็หลุดจองจากลูกค้าผมเองแหละที่จองเข้ามานะครับ ก็ลูกค้าไม่ใช่ว่าไม่ชอบหรืออะไรนะ ลูกค้าเปลี่ยนไปเอาในส่วนของตัว Ultimate นะครับ ตัวท็อปนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะ แต่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็หลุดแล้วเรียบร้อยกับป้ายทะเบียน สี่เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ไวๆกันหน่อยนะ เพราะว่าคันนี้พร้อมขายนะครับ มันชงเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ เหลือการ คิว ซี ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็มาดูรถแล้วก็ให้แก้ไขตรงไหนอะไรยังไงอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือใครอยากมาขับกลับมาขับกลับได้เลยนะ เพราะว่าราคาดีมากนะครับ ผมขอย้ำชื่อรุ่นเขาเต็มๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่คือตัว Isuzu MU-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า Active ครับ ปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ครับโอเลขใบ สี่หมื่น ราคาดีๆนะครับ อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ซื้อสดต้องไวกันหน่อยนะนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ตัว Active ได้อะไรมั่งนะครับ คันนี้ลูกค้าคนเก่าติดตั้งในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ มาเป็นของ ที อี นะครับ ที อี สามเจ็ด สีดำหยอดแดงนะครับ รถแม็กโคตรสวยครับ เงามาก นะครับเลขไมล์สี่หมื่นเท่านั้นนะครับก็ถือว่าสวยนะ นะครับตัวล้อหนึ่งก็รับน้ำหนักได้ประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัม นะครับเป็นของเรียวนะอ่าก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตัวยางนี้ก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับขอบ สิบแปด นะครับ สองหกห้าทับหกสิบ ก็เป็นในส่วนของตัวยางมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบเบรกหน้านะครับระบบเลี้ยวนะครับก็เป็นปีกนกแยกซ้ายขวาอิสระวงเลี้ยวแคบนะครับไม่กว้างนะโอ้โห ยูเทิร์นได้สบายๆพี่นะครับไม่มีติดซุ้มไม่มีอะไรเลยนะออกแบบมาแล้วไฟด้านหน้าก็ได้เป็นในส่วนของโปรเจคเตอร์นะครับโคมไฟสวยใส นะครับแล้วก็ข้อดีของ Isuzu ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ เขาเข้าใจคนไทย <laughs> ผมไม่ดูก่อนเขาทำเบ้าให้ลูกค้าไปติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มเองได้ นี่ครับเข้าใจมากนะ Isuzu นะครับอยู่คู่คู่คนไทยมานาน นะครับสำหรับวัยรุ่น All New นะหรือ ผู้ที่ชอบในส่วนของ Isuzu นะครับนี่ นะครับตัวหน้าใหม่นะครับรถปีใหม่แล้วเรียบร้อยพี่ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นแก็บหน้าแก็บหลังประตูนะครับซ้ายขวาด้านหลังแก้มหน้านะครับสีขาวเดิมรอบคันครับ คันนี้ไม่สี่หมื่นเท่านั้นยังไงพี่ก็คุ้ม นะครับ ล้อแม็กสวยทั้งสี่ล้อนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบันไดอยู่ในสภาพดีกันศาสตร์มีให้แล้วครบจบนะครับผมอาจจะถ่ายไว้หน่อยนะเพราะว่าเป็นการอัปเดตให้นะครับเป็นการอัปเดตให้เพราะว่าคันนี้ผมเคยถ่ายไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับด้านบนก็ถือว่าสวยเลย นะครับใครอยากไปติดตั้งเป็นขายึดแหลกขาอะไรแล้วทำได้เลยพี่ นะครับทำได้เลยนะ อ่าในส่วนของ MU-X ตัวใหม่นะครับระหว่างปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะมีในส่วนของ สาม รุ่นหลักๆนะครับก็จะมีในส่วนของ Active นะครับ Elegant แล้วก็เป็นตัว Ultimate ไปเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว Low ตัวรองไม่ใช่ตัว Low ดิตัวไม่ใช่ตัวรองดิตัว Low นะครับตัวต่ำสุดแต่ออปชันที่เขาให้มาไม่กาครับ ช่วงล่างใหม่อยู่แล้วช่วงล่างนุ่มอยู่แล้วนะครับกล้องถอยมีให้นะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะหนังมีให้แอร์สามแถวมีให้เบรกมือไฟฟ้ามีให้โอ้โหนะครับนี่มันไม่ใช่ออปชั่นตัวรองแล้วไอตัวตัว Low แล้วนะ นี่ครับสวยๆด้านหลังนะครับที่แตกต่างมาคือระบบอ่าระบบเปิดเปิดจากด้านหลังนะครับเป็นแบบไม่ใช่โช้คไฟฟ้าแต่ผมว่าดีตรงหนึ่งคือไม่ต้องไปบำรุงดูแลรักษา นะครับมันไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับแต่นะครับ Isuzu เข้าใจคนไทยอีกแล้ว นะครับ Isuzu เข้าใจคนไทยอีกแล้วคือประตูนี้ลูกค้าสามารถอัปเกรดเป็นโช้คไฟฟ้าเองได้เพราะเขาทำเบ้า <laughs> เอามาให้ใส่ปุ่มนะครับ ทำมาแล้วไม่ต้องไปเจาะคอนโซลไม่ต้องถอดแค่อันนี้ออกนะ ติดตั้งได้เลย นะครับเข้าใจคนไทยนะผมบอกแล้วว่า Isuzu เข้าใจคนไทยนะครับที่สำคัญในส่วนของตัวพรมก็ได้พรมรอบคันไปเลยนะครับพรมรอบคันไปเลย นะครับก็ถือว่าสวยหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เนาะใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับอ่าโอเค มาชมในส่วนของฝั่งขวากันเลยนะครับ ฝั่งขวาก็เราไม่ว่าจะเป็นสีนะครับ สีขาวเดิมรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นคัสซีรถทุกคันที่นี่นะครับ มีการ warranty ให้ทั้งหมด ถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมา ผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วง ซื้อรถดีๆ เลือกเต็นท์ดีๆพอนะครับ เราก็ชื่อเสียงเราก็ติดหนึ่งในสามของประเทศนะ เรื่องคุณภาพเราที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ปี หกแปด เรากำลังจะได้ที่หนึ่งมานะครับ โอ้ หลายธนาคารเลยนะครับ พี่ครับที่อื่นก็พูดเหมือนกับพี่เลย นะครับ ที่อื่นก็พูดเหมือนกับพี่เลยว่ารถเกรด A เกรด A นะครับ แต่ของผมเราไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะ ทาง ธนาคารนะครับเป็นคนให้รางวัลนี้มานะครับ ก็ได้มา สอง ปีซ้อนแล้วแหละนะครับ แข่งกันทั่วประเทศนะ สามพันห้าร้อย เต็นท์นะครับ เราก็ได้ที่หนึ่งมาเนาะนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยเลย และที่สำคัญในส่วนของด้านในนะครับ นี่เลย เบาะนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับ เบาะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ จะไม่ใช่เบาะผ้า ถ้าเป็นตัว Active นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นเบาะผ้า แต่เริ่มมาตั้งแต่ปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ก็เป็นเบาะหนังให้แล้วเรียบร้อยครับ ถือว่าสวยเลยพี่ นี่ครับ ออปชั่นครบไมล์สี่หมื่นล้อแม็ก โอ้โห ผมชอบล้อแม็กตรงเดียวนะ <laughs> นะครับ เป็นของ ที อี นะครับ ของ ที อี สามสิบเจ็ด นะครับ ให้มาสี่ล้อล้อแม็กสีสวยนะครับ และที่สำคัญในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ครบจบหัวเกียร์สีสวยนะ เบรกมือไฟฟ้าหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ กล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ถือว่าครบจบเลยพี่นะครับ ฟิล์มเป็นของ High Crew นะครับ ก็มาในขนาด หกสิบ นะครับ ผมว่าก็ไม่มืดเกินไปนะ ผมว่าก็กำลังพอดี นะครับ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ต่อไปเลยครับ ว่าจะอยู่ในสภาพอะไรยังไงครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ใครคิดว่า ในส่วนของเครื่องยนต์ ดีแม็ก นะครับ มันเปลืองนะครับ คิดผิดครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง Blue Power แล้วเรียบร้อยนะครับ ดี ดี ไอ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แรงม้าจะเท่ากับในส่วนของตัว Revo เลยนะครับ คือ Revo ตัว สองจุดสี่ นะครับ หรือ Fortuner นะ สองจุดสี่ นะครับ ก็แรงม้าเท่ากัน ประหยัดน้ำมันแน่นอนอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลต่อลิตร โคตรประหยัดครับ อ่า โคตรประหยัดเลยนะ ที่สำคัญหัวน็อตไม่ต้องพูดถึงครับ นี่รถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยครับ ด้านข้างนะ ถือว่าสวยเลยพี่ นะครับ ปากแตรรับลมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกิฟตัวอะไรนะครับ ร่องการใช้งานมีเห็นได้ชัดเลย เนมเพจนะครับ ตัวในส่วนของตัวฟิล์มยังไม่ลอกเลยพี่ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เกิน สอง ปีเปลี่ยนทิ้งให้ทันทีนะครับ ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปลี่ยนทิ้งให้ น้ำมันเครื่องมีการเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลย แต่คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีว่า warranty ศูนย์ยังอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันจะมี สาม ปีนะ สาม ปีหรือ หนึ่งแสนโลนะครับ ถ้ายังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ นะครับนะเดี๋ยวผมเช็คให้เลย ถือว่าสวยนะ หัวน็อต โอ้โห พี่ ไมล์สี่หมื่นเท่านั้นนะครับ ราคาดีไม่ข้าม เก้าแสนครับ ได้ตัวออปชั่นครบขนาดนี้นะ และคันนี้ข้อดีคือ ผ่านการตรวจรถ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่ารายการแล้วเรียบร้อยนะครับ รถเกรด A ห้า ดาวแน่นอนนะครับ เราไม่ได้ตรวจเองนะ เป็นบริษัทนอกนะครับ เราเป็นคนตรวจให้นะครับ ก็ใครที่ต้องการคันนี้สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มาอัปเดตให้ว่าหลุดจองนะครับ หลุดจองจากลูกค้าผมแหละนะครับ ลูกค้าผมเปลี่ยนไปเอาตัว Ultimate นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัว Active ที่ออปชั่นครบแล้วก็ราคาดีอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ขอแนะนำเลยเนาะ อยากได้แค่ติดต่อมานะครับ ผมแนะนำให้โทรหาผมดีกว่านะ ขอเวลาคุยแค่ สิบ นาทีในการสอบถามข้อมูลนะครับ จะได้รวดเร็วในการให้ข้อมูล ลูกค้าคนไหนติดปัญหาอะไรสามารถโทรมาปรึกษาผมได้นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายบริการเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ